หลายๆคนคอมคอมเมนต์มาว่าพี่แบงค์ครับอยากจะดูตอนนี้ก็จะมีสเต็ปห้าเก้าชักห้า ห้าเก้าชักห้า ห้าเก้าชักห้า หกชักเจ็ด เจ็ดสี่ชักสิบ เจ็ดสองชักเก้า เจ็ดหกชักสิบสาม โอเคครับขอกราบสวีดัสสวัสดี พี่น้องชาวไทยเชื้อสายดาวยุโรปทุกท่านแล้ววันนี้อยู่กับผมอีกละไอแกะฟันหรอสจมันอินฟินิตี้แบงค์นะครับก็แหมไงไงเด็กมารอส่งไงนี่เด็กพี่เองพี่เลี้ยงดูไว้ก็อยู่กับพี่นะครับเหมือนเดิมสจโนหนึ่งไม่ได้แอคอาร์สมาร์ทด็อกแดกด้วยนี่วันนี้เรามาอยู่กับเจ้าโอ๊ตเจ้าธงเจ้าฮาร์ดบีทเจ้าแซมเดี๋ยวเจ้าแซมเดี๋ยวรีวิวรถให้ดูละกันละหกหกชักเจ็ดแล้วก็ไอปอนแล้วก็เหมือนเดิมเพื่อนรักกูแม็กซี่เอียนนะนี่เป็นไงนี่เองเห็นคอท่อหรือเปล่าบ้างลำควายทั้งนั้นเป็นไงแอครถกูเฮียอะไรหยด นะก็หลายๆคนคอมคอมเมนต์มาว่าพี่แบงค์ครับอยากจะดูเอ่อคันเจ็ดหกหรือว่าปากเป็ดใช่ไหมอยากดูปากเป็ดว่าปากเป็ดเดี๋ยวออกทริปเป็นไงบ้างอยากเห็น อยากเปิดดิอยากเห็นปากเป็ดออกทริปวันนี้พี่ก็เลยมาจัดให้นะครับปากเป็ดออกทริปก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับข้างในเบาะก็มีกล่องมีอะไรพวกนี้ธรรมดาทั่วไปนะน้ำมันที่เราใช้ก็เป็นเชื้อเพลิง อี แปดห้า เปิดสวิตช์ติดปกติก็แต่ว่าระบบสตาร์ทจะต้องเป็นสตาร์ทสตาร์ทมือนะก็มือดึงแต่ว่าเรามือดึงไม่ไหวเราก็จะเข็นเอาเข็นแล้วก็ตึ้งเอาเข็นเอาได้ปะ ไหนมึงลองมือดึงดิดึงให้กูเลยโอ๊ตดึงเปิดสวิตช์ก่อนโอเคเปิดแล้วปึ้มโอ้ ระบบมือดึง โอ๊ตสายดึงอ้า อ้าเป็นไง ไปเราก็จะได้ตรงไปที่น้ำหนาวกันเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราก็จะออกไปกันเลยตอนนี้ก็จะมีสเต็ปห้าเก้าชักห้า ห้าเก้าชักห้า ห้าเก้าชักห้า หกชักเจ็ด เจ็ดสี่ชักสิบ เจ็ดสองชักเก้า เจ็ดหกชักสิบสาม แม่งโคตรโหดเลยคนดูคือขี่เล่นแม่งโคตรโหดเลย นะไปเดี๋ยวไปขี่เล่นกัน ก็เป็นรถสายออกทริปนะครับไม่ใช่สายแข่งขันนะถ้าแข่งก็ไปแข่งกันในสนามนะวันนี้ก็เอาคันนี้มาเลยเจ้าปากเป็ดนะแต่ว่าชุดสีไม่มีก็ต้องยืมชุดสีรถแข่งมาใส่ก่อนละกัน นะครับนี่ไปนี่เพื่อนเพื่อนเอียน ไปครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเอ้ยนี่เป็นไงนะ แตะคันเร่งใส่กูไอ้ควาย ข้างหน้ามีด่านไหม ไม่น่ามี ไป ไป โอ้ยรถขี่ยาก ลูกมันใหญ่ อะไร เขียวเหวยอะไรอ่ะโดนแดกโอ้ยเขียวเหวยโดน เขียวเหวยติดยกล้อนะแต่ว่าไอ้คันนี้มันไม่ยกล้อนะเพราะมันพุ่งไปข้างหน้าครับผมนะ หลายคนบอกว่าทำไงรถพุ่งไปข้างหน้าเตี้ยอย่างเดียวครับ หน้าเตี้ยอย่างเดียว มันจะพุ่งไปข้างหน้าแล้วก็ทำยืดอาร์มให้มันยาวมันจะไม่ค่อยยกล้อแต่ถ้ารถมันแรงเกินมันก็ยกอยู่ดีนะ ก็แล้วแต่คนถนัดอะไรอย่างเงี้ยทั่วไปข้างหลังแม่งรอกูกับคนดูเออโหรถยูเทิร์นนั่นเนี่ยเห็นป่ะ พอมึงเอ้ยเยี่ยวไปเจ้ากับคนดู เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ยโอ๊ตมึงโดนจากเลยเนี่ยโอ้รถใส่รถใส่ มันเร็วนะมันเร็วนะคันนี้สุดเกียร์สี่ร้อยแปดสิบกว่านะร้อยแปดแปดร้อยแปดเก้าได้นะคันนี้สุดเกียร์สี่คันนี้มันมีห้าเกียร์นะครับหลายๆคนถามว่าคันนี้เป็นบล็อกเกียร์อะไร เจ็ดหกชักสิบสามบล็อกเกียร์โซนิกนะครับที่ใช้อยู่ตอนนี้สำหรับคันนี้นะก็ตอนนี้เราได้ทำการคลอดเกียร์แดดออกมาแล้วเป็นแดดห้าเกียร์แล้วก็แดดหกเกียร์แล้วก็มีเกียร์ เค อาร์ ออกมาด้วยนะครับในบล็อกเครื่องเวฟนะก็อยู่ในช่วงการ test ทดสอบนะแต่ว่าตอนนี้เกียร์เข้าปกติเรียบร้อยแล้วแต่ยังไม่ได้ประกอบเครื่องขึ้นเอามาขี่จริงนะก็เดี๋ยวรอชมว่าจะเป็นยังไงสำหรับพวกชุดนั้นแต่ว่ารถคันนี้ หลายคนว่าใช้คลัตช์อะไรนะครับผมใช้ผมแปลงมาใช้เป็นคลัตช์ เค อาร์ กับคลัตช์ เอ็น เอส อาร์ นะครับมีสองรุ่นนะเพราะลังมันใหญ่ดีแค่นั้นเองลังมันใหญ่นะไม่ได้อะไรเลยลังมันใหญ่ดูทรงมันจะจับดีอยู่ดีกว่าแค่นั้นเองก็เลยมาใช้ไอ้ตัวนี้นะครับเอ้ยข้างหน้าเห็นไฟวับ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  ใช่ไหมนั้นอืมชัดเลยน่าจะเป็นพี่สายตัวเอ้าแต่ว่าผมไม่ได้แข่งรถผมแค่มาขี่ออกทริปเพราะฉะนั้นไม่เกี่ยวกับผม ไหวไหมไม่ไหว <laughs> มันอยากแรงเกินอ่ะ ไอ้เหี้ยโอ๊ตสู้เหี้ยโอ๊ตไม่ได้วะรถคาฟรีทิ้งอยู่ไอ้สัตว์ มันออกตัวก่อนด้วย ไอ้อะไรวะเมื่อกี้เกียร์สามเพิ่งใส่เกียร์สาม แต่ว่าผมไม่ได้บิดคันเร่งเต็มนะครับผมบิดแค่ครึ่งคันเร่งถ้าบิดคันเร่งเต็มมันไม่ไหวนะครับผมผมบอกแค่นี้แหละไม่เชื่อลองใหม่ได้ นะผมกลัวรถมอดนะผมก็เลยบิดธรรมดาพอ ไงนะเป็นไงเป็นไง เป็นไงให้แม่งเกิดหน่อยดิ แก้เปล่า เฮ้ยดูดิ เฮ้ย โดนเนี่ยโดนโอ้ยเหี้ยรถมันสายว่ะคนดู ตูดมันเลื้อยว่ะไม่ไหวว่ะ ตูดมันเลื้อยว่ะ มันเลื้อยอ่ะ เออไม่ไหวว่ะ มันแรงเกินว่ะคนดูผมก็ขี่เนี่ยเมื่อกี้ขี่สี่เกียร์นะยังไม่เข้าเกียร์ห้าเลยผมว่ามัน ลูกใหญ่มากๆเนี่ยมันไม่เหมาะกับการที่เอามาขี่เล่นแล้วอ่ะนะถ้าแบบเอาไปยกล้อแถวบ้านแอดแอดแอดเกียร์ผมว่าโอเค แต่พอเรามาขี่แบบนี้ผมว่ามันมันเกินตัวไปอ่ะคนดูผมพูดจริงนะเอ้ยนี่รอเสิร์ฟกูหรือเปล่า รอเสิร์ฟกูหรือเปล่า เอ้ยรอเสิร์ฟกูหรือเปล่าเอ้ยรอเสิร์ฟเอ้ยเจ๋งไปเลยครับ ไม่ได้รอเสิร์ฟ เรามาขี่รถเล่น ไปแล้วขี่ไปเรื่อยครับสำหรับ ฤดูกาลที่ผมจะกลับมาออกทริปแบบเต็มตัวนะก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวไปเจอกันที่ปั๊มหน้าเลยเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวช่วงนี้พี่ก็ขอขี่ก่อนแล้วกันพี่จะขี่เรื่อยๆเพราะต้องรอไอ้พวกห้าเก้านะห้าเก้ามันตามไม่ทันนะเพราะลูกเล็กไปแล้วก็มาดูไปโอเคครับสำหรับตอนนี้เราก็ออกจากปั๊มมาแล้วก็มาจอดพักที่ข้างทางอีกรอบหนึ่งเพราะว่ารถบักเอียนมีปัญหาสายน้ำมันหลุดแล้วก็น็อตขันล็อกแคมที่เป็นแผ่นเหล็กบางๆหลุด แต่ว่ารถไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับไม่ได้ไม่ได้พังนะครับก็รู้สึกแค่มันดังก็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 เลยหรือเช็คกัน ก็ไปต่อ พอเอ้ยโอ้โหของแท้ นะไปต่อนะครับผมไม่มีปัญหาเลยเคลียร์ขยะดิมานั่งแล้วไม่เคลียร์ขยะเลยทำงี้ได้ไงเนี่ยเคลียร์ใส่นี่เลย อ่ะเนี่ยแล้วก็ตรงไหนเขาทิ้งก็ทิ้งกับเขาเนี่ย เออ ครับปลาก็ไปต่อ มันขี่ยากนะเลยมันยกล้ออย่างเดียวเลยโอ้ยลูกใหญ่เนี่ยมันยังไงว่ามันอยากแรงโพดนะ ไม่มีใครไหวเหมือนเดิม กูแต้คันเร่งไม่ได้ กูขี่กับมึงกับกูลินลินเอาไม่ได้บิดเลยนะอ่าถามถามไอ้ฮาร์ดดิเปิดแล้วเป็นไงฮะบอกดิเปิดเป็นไง แบบอย่างเงี้ยนะโอ้ มันขี่เหนื่อยนะเนี่ยไปเหมือนเดิม เฮ้ยนี่เอาตัดง่ายเลย ตอนนี้ ยันหน่อยดิยันหน่อยดิ ติดเครื่องหน่อย ไป ติดเครื่องก่อน เนี่ยครับวิธีติดเครื่อง โอ้ ไป ลำบากเหลือเกินจะขี่ทีนึงลูกใหญ่ๆเนี่ย ต้องดึงล้อเลยผมไม่ค่อยมีแรงแล้วพอ พอพอ โอ้ยจะยกล้อ ไป เนี่ยครับมันเดี๋ยวผมจะหาวิธี ให้มันสตาร์ทมือง่ายๆแบบไม่ต้องแบบ ทอนกำลังอัดหรืออะไรก่อน มันขี่ยากจริงนะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยดูดิ ดูเลยเลย ดูมันยกอย่างเดียวเลย มันยกล้ออย่างเดียวเลย เนี่ยเนี่ย เนี่ยเห็นนะ เนี่ยเห็นนะ เกียร์สามเกียร์สี่แม่งยกหมดอ่ะโอ้โหท่อเธอกูขูดหมดไอ้เหี้ยท่อไทเทเนียม ไปครับก็ไปเรื่อยๆไปกันต่อครับข้างหลัง ยังอยู่ครบหรือเปล่า มีใครหลับอีกไหมเพิ่งจะออกมาเนี่ยไอ้ควาย เฮ้ยข้างหลังไปไหนอ่ะ ข้างหลังอ่ะ รอเพื่อเอาโอ้โหพังอีกแล้วเหรอ สีสันของการออกทริปจริงๆ ว้า ว้า มันยกล้อไม่ไหวจริง เออเนี่ยแค่เบรกคันเร่งก็แดกแล้วอ่ะ ไปครับไปต่อกว่าจะถึงน้ำหนาวเนี่ยกูกะว่าเนี่ยเราออกกันประมาณเที่ยงนะกูได้ถึงประมาณห้าทุ่มเที่ยงคืนนะไอสัตว์ นะจอดแต่งจอดนอนบ้างอะไรบ้างนะก็โอ้ปวดหัวจริง นะ ไปกันต่อครับตอนนี้เราก็ เลยเขาเรียกว่าอะไรนะเนี่ยตอนนี้อยู่อบตดอนหันเขาเรียกว่าเลยนี่มาแล้วกำลังจะเข้าหนองแกแล้วก็เข้าชุมแพชุมแพเสร็จก็ขึ้นเขาน้ำหนาวก็ถึงแล้ว นะทริปแบบว่าเฉพาะกิจซ้อมซ้อมก่อนไปทริปลิงเดือนหน้าทริป อี พี ร้อยนะ โอ้โห ขี่ยากแท้ปะตัวดิมองลงไปดูเรือนเบลอเห็นปะ เพื่อดิ นะเนี่ยเนี่ย ดูคันเร่งนะดูคันเร่งนะ มึงน่ากลัวจริงดูดิ ดูดิ เสียงมันน่ากลัวจัด ไอ้เหี้ยแซม ไอ้เหี้ยจะบิด กูนั่งไปขี่ธรรมดายังโอ้โห โอ้โหแม่งสุดยอดจริง ใครบอกลูกใหญ่ขี่ยาวไม่ได้ขี่ได้นะครับมันอยู่มันอยู่ที่การประกอบนะแล้วก็วัสดุที่ใช้นะ อย่างที่บอกครับอ่ากูถามว่าทำไมรถพวกคาร์ดหกร้อยห้าสิบกับพวกพันซีซีทำไมมันแรงแล้วทำไมมันแพงเห็นไหม รู้ไหมว่า พวกลูกสูบเขาหรือว่าเสื้อสูบเขาเวลาเบิกเนี่ยโอ้โหหน้ามืดเลยนะ ผมบอกเลยหน้ามืดนะพวกชาร์ปพวกข้อเหวี่ยงเงี้ย แคมชาร์ปหรือว่าจะเป็นพวกเรือนเนี่ยโหหน้ามืดเลยนะผมบอกเลยนะถ้าจะให้ performance มากขึ้น วัสดุต้นทุนก็ต้องแพงมากขึ้นเพื่อความคงทน แล้วก็ ความใช้งานที่ยาวนานนะประมาณนั้นแหละ เนี่ยอย่างผมผมก็ขี่แม่งข้ามโลกผมไม่ขี่ได้นะอีเครื่องเจ็ดหกผมเนี่ย จริงผมบอกเลยจะให้แบบซัดตลอดทางก็ได้แต่ต้องเปลี่ยนสเตอร์เพราะว่าสเตอร์เนี้ยเออหลายๆคนมีปัญหาเรื่องสเตอร์ไล่รถมาแล้วยาวเกินเวลาขี่ก็ขี่เหนื่อยต้องซัดอย่างเดียวรถถึงจะมีความเร็วสูงสุด มันเป็นเพียงเพราะว่าคุณใช้งานผิดประเภทถ้ารถขี่เล่นเนี่ยเขาไม่ใช้หรอกสเตอร์เล็กๆเขาใช้สเตอร์ใหญ่ขี่กันขี่ให้สบายเนี่ยอย่างผมขี่เห็นไหมอันนี้เกียร์ห้านะเนี่ยดูดูอันนี้อันนี้เกียร์ห้าเนี่ยหมดละหมดละเกียร์ห้าเนี่ยเห็นไหม ผมนั่งขี่อย่างเงี้ยผมนั่งบิดเงี้ยยืนพื้นก็ผมวิ่งประมาณหนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยสิบ ร้อยยี่สิบอย่างเงี้ยนะมันผมว่ามันก็เร็วนะเนี่ยขี่แบบคันเร่งน้อยๆเนี่ยอย่างเงี้ยวิ่งมาร้อยกว่านะเนี่ย เนี่ยพวกรถยนต์รถยนต์นี่โดนแดกหมดนะผมบอกไว้ก่อน นะไม่ต้องถามเลยได้ขี่ลอยๆแบบเออนะโอ้โหนั่นนะร้อยห้าร้อยหกอันนี้เรื่องจริง พวกลูกใหญ่ๆเนี่ยใครไม่เชื่อต้องไปลองทำดูพวกสเตอร์ใหญ่ๆนะ นั่นแหละเอ้ยสเตอร์เล็กๆอ่ะ มันเร็วจริงๆนะครับ โอ้นี่พระธุดงค์สาธุ อันนี้ท่านก็เดินเนี่ยขอห่างๆท่านไม่เบียดคันเร่ง โอเคครับสาธุ พระธุดงค์ในบางบางองค์เนี่ยผมบอกเลยว่าไม่ใส่รองเท้าเดินนะ สุดหรือเปล่าไม่รู้แต่ไม่ใส่รองเท้าเดินอ่ะรู้แค่นี้แล้วมึงดูพื้นดิกับแดดประเทศไทยอ่ะแม่งสุดแสนจะทรมานใจอ่ะ จริงร้อนสัตว์โอเคก็ไม่ได้มีอะไรขี่รถกันไปเรื่อยๆเดี๋ยวไปเจอกันที่โน่นเลยผมจะอัดรถละนะเพราะเดี๋ยวถึงช้า ไปโอเคครับตอนนี้เราก็ ขึ้นมาบนเขาแล้วเพื่อนแต่งตัวเสร็จแล้วแต่งรถเสร็จแล้วก็ ผม ไม่รู้จะพูดคำไหนวะคืออย่างที่บอกรถอะถ้าเราไม่เตรียมพร้อมจริงเราอย่ามาออกทริปเลยนะผมอยากจะ ย้ำทุกคนเลยว่าถ้าก่อนที่จะออกทริปอะพยายามเช็คน็อตทุกตัวน็อตที่สำคัญที่สุดคือน็อตรูถ่ายน้ำมันเครื่องนะน้องจำไว้ ไปขันน็อตรูถ่ายน้ำมันเครื่องแล้วก็น็อตฝาปิดจานมาร์กนะถ้าเป็นร้อยยี่สิบห้าแล้วก็ฝาปิดตัว หมุน ตัวหมุนจานไฟนะก็คือสองตัวนะปิดไปให้หมด นะย้ำดีๆแล้วก็น็อตท่อเสีย ย้ำให้ดีๆนะ แล้วก็น็อตเรือนนะย้ำให้ดีๆนะเอ่อน็อตหัวฉีดแล้วก็ไอ้พวก อะไรก็ตามอ่ะที่มันเกี่ยวกับน้ำน้ำมันอ่ะอืมปิดให้ดีๆย้ำให้ดีๆอัดปอนให้ดีๆนะเพราะไม่งั้นมันจะเป็นอย่างข้างหลังอ่ะนะเดี๋ยว ไอ้นี่มั่งเดี๋ยวไอ้นั่นรั่วมั่งเดี๋ยวไอ้นี่ซึมมั่งโอ้ สายน้ำมันหลุดมั่งอะไรเงี้ยสายน้ำมันถ้าใครเป็นใช้เป็นสายแบบใสๆใช่ไหมเวลาเรามาเสียบปั๊บเนี่ยอยากจะให้ใช้ cable tie สักเส้นเล็กๆสักสองเส้นนะรัดมันไว้ด้วยนะ เป็นการเขาเรียกว่า เป็นการย้ำไม่ให้มันหลุดนั่นเองนะเพราะว่าไม่งั้นก็อาจจะเกิดการหลุดได้นะเฮ้ยน้องเอาเปล่า ร้อยสิบร้อยสิบเอาเปล่า เอาเปล่าหยอกหยอก <laughs> นะเออฝากแค่เรื่องนี้ไอ้พวกเวลาทำรถก็ เวลาไปเที่ยวไปอะไรอย่างเงี้ยก็ ฝากแค่เรื่องน็อตเรื่องอะไรลมยงลมยางยางถ้ามันโล้นก็เปลี่ยนใหม่ ความปลอดภัยของชีวิตเนี่ยโคตรสำคัญเลยแม่งไม่ค่อยมองเห็นกันนึกอยากไปก็ไปนึกอยากขี่ก็ขี่แล้วก็วัยรุ่นโครงไก่ที่มาบิดรถแบบ ตามหน้าบ้านชาวบ้านเขาอะไรไปซิ่งเงี้ย เลิกทำซะนะไปหาบิดเนี่ยอยากบิดเนี่ยมาบิดอย่างเงี้ยเนี่ยที่ไม่มีบ้านคนเนี่ย ที่เป็นถนนโล่งๆไกลๆบ้านเมืองอ่ะเออ บิดแถวบ้านเขา มันระวังโดนลูกลูกตะกั่วนะหนู นะบางคนชอบบางคนไม่ชอบนะเองคิดว่าเท่แต่คนอื่นเขาไม่ได้เองมองเองว่าเท่นะอย่างพี่พี่ก็ว่าเอ้ยแม่งเท่ว่ะเลยอะโครงไก่ ห้าสามทรงเชงกูก็ชอบเพราะกูชอบรถซิ่ง แต่บางคนแม่งไม่ชอบอะเดี๋ยว นะประมาณนั้นแหละฝากไปด้วย มันมีคนพูดมาเยอะนะไอ้รุ่นวัยรุ่นโครงไก่แล้วก็วัยรุ่นร้อยยี่สิบห้าเนี่ยที่ไปบิดรถหน้าบ้านชาวบ้านเขาอะนะอย่าเลิกทำสายเนี่ยเนี่ยโล่งๆเงี้ยเอาเลยไปเลยมามา ไอ้เหี้ยหมาสัตว์ตัดหน้ากูไอ้เหี้ยหมาจะตัดหน้ากูคุ้ยได้สัตว์ หมาบล็อกบล็อกไอ้เหี้ยเหี้ยแซมเย็ดแม่หมาหัวกระโปก เกือบตายห่า หมาแม่งจะวิ่งตัดหน้าไอ้เหี้ยแม่งหยอกกูคนดูนะตอนนี้ก็ใกล้จะถึงแล้ว ข้างหลังก็เยอะนะผมอ้าวแล้วใครหายไปคนนะ ไอ้แซมอ่ะ นั่นไงหายไปคนหนึ่งแล้ว ไอ้ธงไอ้แซมหาย โอ้โอเคครับจอดรอก่อนคนดูไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ากดไลค์กดแชร์ด้วยสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน ไปนะโอ้แรงเกินมาแรงเกินไม่ไหวรถมันแรงเกินไปละคนดูสวัสดีครับ
ขี่รถให้แรงว่ะขี่เวฟร้อยแต่ก็แซงมัดตังว่ะแถมเวฟร้อยพี่ยังเป็นทรงที่ปะโถไอ้เหี้ยแล้วใครจะเถียงว่ารถกูแรงหรือไม่แรงวะเจอสอจอแล้วพวกมึงก็ต้องมาวัดถ้าเกิดว่าเงินยังไม่พอแล้วพี่พร้อมที่จะให้อาดูจากพี่ก็มีแต่ได้เลยก็ได้ถ้าเกิดว่าน้องนักข่าวหรือว่าพี่ก็พร้อมจะจัดให้กลางขึ้นมาทีว่าไอ้น้องงานรถพี่มันแรงจนมาเลี้ยงปากท้องอ่ะเห็นมันรวยกว่าทำไมมึงต้องเข้ามาล็อกถ้าเกิดว่าชอบพี่ดังไปก็เชิญมึงเข้ามาฟ้อง